สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทีมงานนครแดงโปรโมชั่นนำพาทุกท่านมาที่แม่น้ำปัตตานีอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ในแม่น้ำปัตตานี เราพบเห็นเรือลากจูงกำลังลากจูงเรือประมงขนาดใหญ่สองลำ มุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยครับ เพื่อออกไปหาปลาครับท่านผู้ชมครับ นี่คือจอมพลังแห่งแม่น้ำปัตตานีตัวจริงเสียงจริงครับ ลากทีเดียวสองลำครับท่านผู้ชมครับ เรือเพชรมงคล 16 กับ 15 ครับ ออกหาปลารอบนี้ประมาณ 15 วันค่อยกลับมาครับท่านผู้ชมครับ พร้อมกับเงินล้านครับท่านผู้ชมครับ มุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยก็ขอให้โชคโชคหมันหมาน ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ พี่น้องชาวประมงครับ นั่นคือ ผู้ประกอบการระดับ เงินทุนสูงครับ เรียกว่าประมงเรือประมงขนาดใหญ่ครับ เรามาดู อีกอาชีพหนึ่งครับ เสียงลั่นมาเลยครับนี่คือ พี่น้อง เรือหางยาว ประมงชายฝั่งครับ ประมงพื้นบ้านออกไปหาปลาเช่นกันครับแต่ไปได้แค่ชายฝั่งครับผมมองดูแล้วนี่ ตาข่ายเต็มเรือเลยนะครับแสดงว่าออกไป ดักตาข่ายกันครับท่านผู้ชมครับ ที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยครับ ตามหลัง เรือประมงขนาดใหญ่ไปเรื่อยๆครับ ตามหลังกันไปครับ นี่เปรียบเทียบเห็น ทุนใหญ่กับทุนเล็กครับ ความสามารถ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอย่าว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ